รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
คุณก็เป็น trendsetter ได้แค่อยู่กับเราในรายการ Whappening
Whappening สามสิบ นาทีที่คุณจะได้รู้ก่อน อินก่อนตั้งแต่เกิด
ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องของกินเด็ดๆ
อัปเดตได้ในช่วง Food Feed
Food Feed.
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับพี่
อืม
มีหนึ่งงานขายของที่เปิดริมภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกับงาน
อืมอืม
BONANZA X Cheese Car Boot Sale Festival ได้ไปมาปะ
เออจะบอกว่าเสียดายมากๆพี่ไปไม่ได้ติดภารกิจจริงๆเออ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปแต่ผมก็ส่งน้องรักของผมหนึ่งคนไปเพราะว่างานงานนี้เนี่ยนอกจากที่จะขึ้นชื่อเรื่องของช้อปปิ้งแล้วเรื่องของของกินเนี่ยเขาก็เด็ดเหมือนกันถ้ายังไงแล้วเนี่ยน้องออฟพี่ฝากด้วยนะ
ค่ะ อืม
สวัสดีครับผมอยู่กับออฟครับผมวันนี้เนี่ยเราออกมานอกสถานที่ครับ และเราอยู่ในงาน BONANZA X Cheese Caboose Festival ครับผมงานวันนี้เนี่ยจัดที่เขาใหญ่ครับผมบรรยากาศเนี่ยดีมาก แต่วันนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยเราไปร้านอาหารกันก่อนดีกว่า เพราะว่าในหุบเขาขนาดนี้นะครับผมเราก็ต้องมากินอาหารที่เป็นแคมปิ้งหน่อย เราไปดูกันครับว่าในวันนี้เนี่ยจะมีร้านอาหารอะไรที่น่ากินบ้างครับ ตามมาเลย แล้วตอนนี้ครับผมออฟเจอหนึ่งร้านที่บรรยากาศในร้านเนี่ยออกแนวเป็น dark dark หน่อยสีดำแล้วว่าเตาเขาเนี่ยมาแบบเต็มที่มาก ไปดูกันครับว่าในร้านนี้เนี่ยมีอะไรกินบ้างครับสวัสดีครับ ในร้านนี้ขายอะไรบ้างเอ่ย
เน้นบาร์บีคิวค่ะ จะมีเนื้อ มีหมู มีไก่ อย่างเนื้อเนี่ยเราย่าง สิบสอง ชั่วโมง
ทำไมเราถึงต้องย่าง สิบสอง ชั่วโมงอะครับ
การที่ค่อยๆย่างแบบ slow cook อ่ะ มันจะทำให้เนื้อมันนิ่ม แล้วก็ชั้นไขมันที่มันอยู่ในเนื้อจะค่อยๆละลาย จุดนั้นอาจจะทำให้เนื้อมันนิ่มมาก
ครับผมและตอนนี้ครับเราอยู่หน้าร้านซุปเปอร์บาร์บีคิวครับผมซึ่งร้านนี้เนี่ยขายข้าวโพดย่างครับ ขายบาร์บีคิวเราคุยกับพี่เขาก่อนดีกว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะเปิดร้านขายบาร์บีคิวอะครับ
มันทานง่ายดีครับ
วันนี้ขายดีไหมพี่
ก็เรื่อยๆครับตอนนี้คนกำลังเยอะดีครับ
กินง่ายๆครับผมบาร์บีคิวของเราเนี่ย ก็เป็นบรรยากาศสไตล์แคมปิ้งเนาะเดี๋ยวเราไปกินร้านอื่นกันต่อมา มาถึงอีกหนึ่งร้านครับผมร้านนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะว่าเขาขายพิซซ่าแต่ว่าไม่ใช่พิซซ่าธรรมดาเป็นพิซซ่าสีดำทำไมพิซซ่าของเราเนี่ยต้องเป็นสีดำด้วยอ่ะ
คือยังไม่เคยเห็นในเมืองไทยที่เขาทำเป็นพิซซ่าสีดำก็เลยแบบเออเราลองทำอะไรให้มันแปลกใหม่ขึ้นมาดูเพื่อที่แบบว่าเผื่อคนจะชอบมากขึ้น
อ๋อ แล้วไอตัวสีดำเนี่ยครับเราทำมาจากอะไรเอ่ย
ทำมาจากหมึกของปลาหมึกค่ะ
งั้นวันนี้เราเริ่มทำกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นผมขอทำได้ไหม
ได้ ได้เลยค่ะ
โอเค
จะรอประมาณ สามถึงสี่ นาทีต่อถาด
อ๋อสามถึงสี่นาทีเองก็ไม่นานมาก เรามากินกันดีกว่าว่าฝีมือออฟร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอร่อยขนาดไหน เนื้ออร่อย อ่าตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งร้านครับใกล้เคียงกันเลยร้านนี้เนี่ยขายฮอทดอกกินง่ายๆครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่าทำไมเราถึงเลือกที่จะขายฮอทดอกเนี้ยครับ
เอ่ออย่างแรกเลยคือไส้กรอกที่ดีเนี่ยหากินยากค่อนข้างยากนิดนึงเราก็เลยคิดว่าเลือกที่จะทำไส้กรอกดีกว่า เพราะว่าไส้กรอกหนึ่งเลยรสชาติเราเป็นรสชาติที่เราคิดขึ้นมาเองแล้วก็วิธีการทำของเราเป็นวิธีการแบบโบราณก็คือการใช้ไฟให้ความร้อน
ครับ ผมขอหนึ่งอย่างเด็ดที่สุดในร้านของเรา
ได้เลย ได้ครับ
นี่ตอนนี้ได้แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยนี่ก็เป็นไส้กรอกของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ครับผมหน้าตาที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว อร่อยจริงครับร้านนี้เลยมันซี่ฟอร์มันซี่ครับ
เป็นยังไงล่ะครัชผมบอกแล้วว่าน้องชายของผมเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน
อืมเอาจริงๆป่ะเสียดายมากอยากไปมากๆเพราะว่าของกินเนี่ยแบบโอ้โหดีๆทุกร้านเลย
แต่นี่มันยังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่
อ่า ยังมีอีกเหรอ
เออวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่ผมไม่ได้พาไปเองหรอกน้องชายของผมคนเดิมนี่แหละจะพาไปดูว่าในงานเนี่ยมีร้านของหวานอะไรที่เข้ากับธีมวาเลนไทน์ของเราบ้าง
อืม อืม อ่า อ่า
แน่นอนครับวันนี้เนี่ยวันวาเลนไทน์ครับบรรยากาศดูร้านนี้เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วหวานหวานอบอุ่นอบอุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับร้านเราชื่อร้านว่าอะไรเอ่ย
มามี่เฮาส์ค่ะ
มามี่เฮาส์ร้านเราขายอะไรบ้างครับ
มีคอนเฟกคาราเมลครับผม
ครับ
มีบราวนี่ แล้วก็มีพวกเป็นพวกเค้กหน้าต่างๆครับผม
อ่าโอเค
ค่ะใช่ค่ะ
ผมผมว่าน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะเอาทุกอย่างเลยได้ไหมอ่ะ
ลองชิมคอนเฟกต์ดูไหมคะ
อ่าแนะนำแนะนำแนะนำหน่อย
อ่าเรา อ่า
นี่ได้แล้วคอนเฟกครับ อร่อย อีกหนึ่งของหวานครับที่ขาดไม่ได้เลยในวันวาเลนไทน์นั่นก็คือไอศครีมนั่นเองครับแต่ว่าออฟไม่พามาร้านธรรมดาธรรมดาแน่นอนเพราะว่าเป็นไอศครีมที่อยู่ในกระถางต้นไม้ครับผมสวัสดีครับ ร้านเราชื่อว่าอะไรเอ่ย
ไอศครีม Backyard ค่ะ
ไอศครีม Backyard ทำไมไอศครีมของเราถึงอยู่ในกระถางต้นไม้ครับ
คอนเซปต์ตอนแรกเลยคือโอริโอเลอะอยู่เรารู้สึกว่าเหมือนดิน แค่นั้นเองก็ก็
อ๋อแค่นั้นเองที่นี่ create สูงมากเลยขอชิมได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ลองทำดู
ครับผม
ทำเอง
ก็ได้
เอาให้ให้ผมทำก็ได้มา
เลย
โอเคเริ่ม
อย่างแรกเราก็ตักโอริโอก่อนค่ะโอริโอเราก็จะปั่นให้ละเอียด
เอา ครับ อ่า
แล้วก็เสร็จแล้ว
เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์
ง่ายมาก
เอาจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรแต่แค่คุณต้องมีไอเดียที่ดีอ่ะ มาถึงอีกหนึ่งร้านของหวานครับซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ที่โซนฟู้ดทรัคครับผมสวัสดีครับชื่อร้านว่าอะไรเอ่ย
สยามเอกิค่ะ
สยามเอกิเนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ครับผมขอเมนูเด็ดสำหรับวันวาเลนไทน์ขอหวานๆเลยมีอะไรบ้างที่อยากแนะนำครับ
ถ้าช่วงนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น honey toast อะค่ะ
อื ม
honey toast ของเราพิเศษตรงที่เราอบขนมปังมาเอง
อืม
รับรองว่าเนื้อขนมปังเราเนี่ยจะพิเศษกว่าที่อื่น ไม่ได้มีดีแค่เนยกับน้ำผึ้งเท่านั้น
ครับ นี่เลย honey toast ของเราครับผม นี่ไอติม ขนมปัง วิปครีม กิน
หูยอิจฉาออฟมาก
โอ้ย
กินอร่อยใหญ่เลย
ไม่ต้องอิจฉาขนาดนั้น แต่ไงก็แล้วแต่ครับ
เออ
อย่าลืมเติมความหวานในช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยแล้วกันนะครับ
อ่าจริงของน็อตนะคะ ทุกคนนะคะ ไปเติมความหวานกันให้เต็มที่ แล้วยังไงแชร์ด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
ถ้าอยากเป็นผู้นำเรื่องของโซเชียล
ติดตามได้ในช่วง Social Geek
ผู้หญิงอย่างคุณติว ดิษยาเนี่ยนะครับ
ครับ
วาเลนไทน์ของคุณมีลักษณะเป็นแบบไหนครับ
นี่เจาะจงว่าเป็นพี่เลยเหรอเนี่ย
เออเอาแบบพี่เอาแบบพี่เลย
<laughs> วาเลนไทน์เหรอ ก็คงจะง่ายๆแล้วมั้ง เราก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนวัยรุ่นมันจะตื่นเต้นใช่ป่ะเอ้ยมีเซอร์ไพรส์
ใช่ไหม ก็ต้องมีรถโรลส์รอยมารับใช่ไหมมีปูพรมไปทานข้าวบนซิล็อกโคแล้วก็กระโดดบันจี้จัมป์ลงมาง่ายๆสบายๆ
อะ <laughs> เออ ใช่ ก็ง่ายๆแบบนั้นแล้วแหละ ใช่ง่ายๆแบบนั้นแล้วแหละ จะบ้าเหรอ
เออ
ก็แบบว่าไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยธรรมดา คือพิเศษกว่าวันธรรมดาทั่วไป
อ่า
อ่าให้รู้สึกว่าเป็นวันพิเศษ
แล้วก็คือคิดมาแล้วจากคนสองคนใช่ไหม
อะไรแบบนี้บ้า
ครับผม
เอาเอาถามน็อตบ้าง เอาเป็นตัวแทนแบบว่าถามผู้ชายรวมๆแล้วกัน ว่าส่วนใหญ่แล้ววาเลนไทน์อย่างเงี้ยผู้ชายเขาชอบทำอะไรให้ผู้หญิงกันเนาะ
ฮะ ผมเหรอ
อืม
ถ้าสำหรับผมเองอ่ะ ผมชอบเซอร์ไพรส์โดยการทำของ handmade
อ่า
หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปซื้อมาที่มันเป็นแบบสำเร็จรูป คือแต่อาจจะต้องซื้อมาจากหลาย
เออเออเออ
ๆ ที่เพื่อเอามาประกอบกัน
อ่า
แล้วก็เอาไปให้เขา
อ่า
อันเนี้ยผมชอบ
อ๋ออย่างเช่นจักรยานเป็นต้น
เออบางทีซื้อรถนะพี่
<laughs> เหรอ
นี่ผมต่ออยู่สามปีกว่ายังไม่เป็นคันเลย
เหรอรอจะมอบให้อยู่
ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่านี่คือความฟุ้งเฟ้อของเราสองคนนะฮะแล้ววาเลนไทน์ของคุณล่ะครับ
เออ ใช่
เป็นยังไง
วาเลนไทน์ก็เป็นวันแห่งความรักอะเนาะก็อยากมีคนแบบมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังอะค่ะมันดูน่ารักดีค่ะ
อยากไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนค่ะ
ค่ะวาเลนไทน์มันก็เหมือนวันธรรมดาทั่วๆไปอะค่ะก็คงไม่ได้ทำอะไรพิเศษมากดูหนังฟังเพลงอย่างนี้สบายๆดีกว่า
ค่ะวาเลนไทน์ก็อยากให้คนที่รักเขาพาไปทำบุญช่วงเช้าค่ะแล้วก็ตอนเย็นอาจจะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปทานข้าวริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่อยู่ข้างๆเราก็พอค่ะ แล้วก็ทำในสิ่งที่คู่รักคู่อื่นๆเนี่ยเขาไม่ทำกัน คนอื่นเขาอาจจะไปดูหนังไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเราอาจจะแบบไปสวนสนุกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือทำอะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ในวันวาเลนไทน์เนี่ยนะหลาย ๆ คนก็คงจะหาที่โรแมนติกนะ เพื่อจะได้ไปทานข้าวถ่ายรูปสวยๆ อัพอวดลงในโซเชียลสักหน่อย
อ่าแต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณยังคิดไม่ออกนะครับผมว่าวาเลนไทน์นี้เนี่ยจะไปเที่ยวไหนจะไปสวีทที่ไหนกันดี ช่วงโซเชียลกีกวันนี้ครับ เราจะมาแนะนำให้คู่รักเนี่ยได้ไปเที่ยวกัน แล้วก็ได้อัพโหลดผ่านโซเชียลให้เขาโสดอิจฉากันด้วย
ใช่แล้วเมื่อช่วงที่แล้วนะออฟเนี่ยพาไปเที่ยวงานคาบูเซลที่เขาใหญ่ใช่ไหม
ครับ
งั้นเดี๋ยวคราวนี้เราจะพาไปเที่ยวที่เขาใหญ่ เป็นที่ที่โรแมนติกสุดๆกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปดู
ครับ
สาม ที่ที่ฮอตฮิตมากๆ ไปดูกันเลย
ที่แรกครับ Thames valley เขาใหญ่ การเดินทางมาที่นี่ไม่ยาก หาเจอง่ายมาก มาตามถนนธนรัตน์ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ จะเห็น Thames valley อยู่ทางขวามือ เลยกับปาลิโอมานิดเดียวเองครับ สไตล์การออกแบบตกแต่งของที่นี่เป็นแบบ English Style Countryside ได้แรงบันดาลใจมาจากเมืองชนบทของประเทศอังกฤษ รูปแบบของที่พักก็ตกแต่งให้มีความหลากหลาย แต่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สร้างความรู้สึกเหมือนเราพักอยู่ในหมู่บ้านชนบทอังกฤษครับ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีร้านอาหารที่มีชื่อว่า The Castle Restaurant ที่เป็นร้านอาหารสไตล์ English Homemade ที่มีเมนูอาหารหลากหลาย ทั้งอาหารไทยและอาหารสไตล์อังกฤษแบบแท้ๆ การตกแต่งภายในก็ยังอิงความเป็นอังกฤษอยู่ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าหนุ่มๆคนไหนนะฮะพาแฟนของคุณไปสวีทวันวาเลนไทน์แบบนี้เนี่ยแฟนของคุณจะต้องรักต้องหลงอย่างแน่นอนครับ
ถัดจาก Thames valley เขาใหญ่เข้ามานิดหน่อย เลี้ยวขวาเข้าไปที่ถนนผ่านศึกกุดคล้าเข้าไปประมาณ สาม กิโลเมตร จะเจอ Primo piazza สถานที่ที่จำลองสถาปัตยกรรมของหมู่บ้านโบราณอายุกว่า ห้าร้อย ปี ในแคว้นทัสคานีประเทศอิตาลี ซึ่งขึ้นชื่อว่ามีเอกลักษณ์ มีวัฒนธรรม และมีทิวทัศน์งดงามอย่างมากมาไว้กลางเขาใหญ่ บรรยากาศของอาคารบ้านเรือนที่ถูกปกคลุมด้วยไม้เลื้อยสวยงามและจัตุรัสกลางเมือง ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของร้านอาหาร ขนมหวานและคาเฟ่มารวมไว้ที่นี่ นอกจากนั้นคุณยังจะได้สัมผัสความน่ารักของแกะเมริโน อัลปาก้า เพื่อใกล้ชิดได้ให้อาหารกันอีกด้วย ในบรรยากาศสุดโรแมนติกอย่างนี้นะคะ ก็เหมาะที่จะพาคนรักนะคะ หรือว่าจะเป็นก๊วนเพื่อนสนิทนะ
ครับ
ออกไปชิลฟังเพลงเสียงดนตรีเพราะๆนะคะก็ฟินกันไปเลย
ออกจาก Primo piazza มาประมาณ สิบ นาที ตรงไปตามป้ายทางออกถนนมิตรภาพ คุณจะได้พบกับ The bloom สวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดบนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ที่นี่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติ ท้องฟ้า ทะเลสาบ ป่า ภูเขา ต้นไม้ และดอกไม้ เพราะที่ The bloom มีดอกไม้มากกว่า สามสิบ ชนิด ที่จะบานต้อนรับคุณตลอดทั้งปี
ก็เป็นสถานที่ที่โรแมนติกแล้วก็วิวแล้วก็สถานที่ถ่ายรูปสวยดีค่ะ
ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เยอะ ตอนนี้พี่กำลังปลูกดอกกุหลาบมันก็เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์พอดีด้วย
โอ้โหง่ายๆเลยกุหลาบ แน่นอนอยู่แล้วกุหลาบมันก็ต้องคู่กับวาเลนไทน์อยู่แล้วใช่ไหมครับคู่กับความรักอยู่แล้ว
ก็เข้านะดูแบบอบอุ่นดูเป็นกันเองอะค่ะเหมาะกับใช้เวลาด้วยกัน
ก็เหมาะครับ น่าจะแอบทำอะไรกันได้อยู่ น่าจะแอบทำอะไรกันได้อยู่
ดอกไม้สวยๆบรรยากาศโรแมนติกสุดๆแบบนี้นะฮะเหมาะที่สุดแล้วล่ะครับที่เราเนี่ยจะพาคู่รักไปโรแมนติก
เรียกได้ว่านะคะแต่ละที่เนี่ยเป็นที่ที่สามารถเอาใจคู่รักได้เป็นอย่างดี เพราะหลาย ๆ คู่ก็คงจะมองหาสถานที่ที่เอาไว้ถ่ายรูปในยามโรแมนติกอยู่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะเป็นสไตล์ยุโรปแบบนี้เนี่ยกำลังฮิตฮอตอยู่เลยทีเดียว แต่ถ้าคุณนะคะคิดท่า pose แบบว่า เอ่ออะไรอย่างนี้นะคะ sweet sweet หน่อยก็จะได้ยอดไลค์อีกเยอะไปเลย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening. Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Music Madden
จะทำให้ทุกจังหวะของชีวิตสนุกยิ่งกว่าเสียงเพลง
Music Madden.
น็อตคะ ถ้าพี่ให้น็อตเนี่ยพูดชื่อศิลปินมาสักคนหนึ่งที่มีจุดเริ่มต้นมาจาก YouTube เนี่ยนึก
ครับ ปึ้งแล้วนึกได้เลยนะ
อ่า
จัสตินบีเบอร์
เออ
คนนี้เนี่ยเขาฮิตจริงแล้วก็ดังขึ้นมาจริงๆ จาก YouTube ถือว่าเป็นบุคคลที่ต้องเรียกว่ายูทูบเบอร์
เออ ก็จริงของน็อตนะ เพราะคนนี้เนี่ยโอ้โหเขาดังจริง ๆ ใน YouTube เมื่อก่อนเนี้ย
ใช่
สุดยอดมาก จัสตินบีเบอร์หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆกันว่า เจ บี นักร้องหนุ่มน้อยชาวแคนาดา เขาเริ่มเป็นที่รู้จักในปี สองพันหก จากการแข่งขันร้องเพลงและได้ตำแหน่งรองชนะเลิศในเวที Stratford Idol แม่ของหนุ่มน้อย เจ บี ได้อัดวิดีโอการร้องเพลงของเขา และเผยแพร่ลงใน ยูทูบ ดอท คอม ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องอินเทอร์เน็ต จนสุดท้ายผลงานของจัสตินบีเบอร์ได้ไปเตะตาสกูตเตอร์ ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของ เจ บี ในปัจจุบัน สกูตเตอร์ได้ส่งผลงานให้อัชเชอร์ โปรดิวเซอร์ระดับเซียน และนั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นความโด่งดังของหนุ่ม เจ บี กับเพลงที่ติดหูคนทั่วโลกอย่างเพลง Baby ที่มียอดวิวมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านวิว และเพลงอื่นๆ อีกมากมาย
จะว่าไปแล้วนะ YouTube เนี่ยก็สร้างศิลปินที่เขาโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ถ้าให้พูดถึงศิลปินคนไทยนะคะ ที่ดังมาจาก YouTube ต้องนี่คนนี้เลยหน้าสวยเสียงใสด้วย
ใช่
Wondering แป้งโกะ
อ่า
ย้อนไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะเขาอัดคลิปนะลง YouTube ด้วยตัวเอง
ครับ
เพียงมีเล่นกีตาร์เองด้วยนะ
ใช่
มีกีตาร์หนึ่งตัวร้องเพลงไปนะ โดย cover เพลงเบาๆของ Singular
อื
เออเคลิ้มตายกันเป็นแถบ
ม เออ
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายและเจอกันในความฝัน
จนทุกวันนี้ครับแป้งโกะสาวหน้าสวยเสียงใสคนนี้เนี่ยก็โด่งดังเป็นพลุแตกทำให้มีซิงเกิลของตัวเองเนี่ยโด่งดังหลายเพลงเลยครับ
ใช่
ก็แค่อยากรู้ อยากแค่ลองถามดู เพื่อเธอคิดว่าฉันนั้นใช่
ถัดมาอีกไม่นานนะคะ ก็มีศิลปินแจ้งเกิดอีกหนึ่งวง อันนี้เป็นวงคู่
เนาะ
อ่า เป็นผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่งอ่า
เออวงอะไรพี่
เขาชื่อว่าวง The thirty-eight Years Ago เชื่อไหมว่าวิวแต่ละเพลงล้านอัพหมด
จริงป่ะ
จริง
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต
แล้วก็ cover เพลงคนอื่นอยู่นาน ตอนนี้มีเพลงเป็นของตัวเองละ
จริงเหรอ
อ่า ปล่อยซิงเกิลมาแล้วนะคะ ชื่อว่าเพลง How Long
How long that I've loved you ที่ฉันรักเธอไม่รู้เมื่อไร
อีกหนึ่งสาวนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้องเอิร์ธหรือว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักเธอในนามของ Wishes on the Earth นะคะซึ่งเธอเนี่ยเคยทำคลิปเนี่ยปล่อยไว้ตั้งแต่
ถูกต้อง
หก ปีที่แล้ว
ครับ
แต่แต่ก่อนเนี่ยนะเขามีทำคลิปไปเรื่อยๆกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คลิป
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแล้วก็มีคนกด subscribe มากกว่า สองแสน ครั้ง
ถือว่าดัง
สุดยอดอืม
ฮะ ด้วยความสามารถของเธอครับทั้งร้องแล้วก็เล่นดนตรีได้นะครับทุกวันนี้เนี่ยทุกๆคนก็เลยรู้จักเธอในนามของนักร้องนำวง Seascape รุ่นที่หนึ่งจากฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนั่นเองครับ
จับมือเธอได้เพียงแค่ในฝัน อยู่ด้วยกันได้เพียงแค่ความคิด
สวัสดีค่ะ เอิร์ธภัทรวีค่ะ เริ่มต้นก็ตอนตั้งแต่ม ห้า ค่ะ ก็ทำรายงานเกี่ยวกับ YouTube แล้วก็เห็นคนเขาทำคลิปกันก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเอ้ยเราก็ทำได้แบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย คือเราชอบร้องเพลงอยู่บ้านเราก็ร้องเพลงอยู่แล้วเล่นกีตาร์ร้องเพลง ที่โรงเรียนก็แบบไปร้องเพลงกับเพื่อนๆอยู่แล้ว คือมันเป็นอะไรที่เราชอบ แล้วก็ถ้าอย่างอื่นก็ทำไม่เป็นแล้วค่ะ ก็เลย <laughs> ก็เลยเลือกร้องเพลงค่ะทำมาสองสามปีแรกนี่คือก็ไม่มีคนดูเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือเราก็ทำสนุกสนุกของเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราเริ่มทำเพลงดังๆขึ้นมาเพลงสองเพลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยโดนแชร์ไปเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มมีคนมาติดตามมากขึ้น ความจริงมันไม่ท้อเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าโอเคเราจะต้องแบบได้อะไรจากสิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะ คือทำก็เพราะว่าเราชอบทำ มันเป็นสื่อที่แบบว่าเราสามารถเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเรา อ่าเอาตัวเองไปให้คนเยอะแยะไปหมดดูอะไรเงี้ยซึ่งพอเขารู้จักเราปุ๊บเราก็ได้ present ตัวเองในแง่มุมที่แบบเป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้พอมีคนรู้จักคนติดตามมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกันมาเรื่อยๆอ่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะทุกคนที่มีความฝันเพราะว่าการมีความฝันมันก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตเนาะเออขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ
และยังมีอีกหนึ่งสาวนะคะที่มีความสามารถด้านเสียงร้องเอามากๆ สาวคนนี้มีชื่อว่าโบกี้นะคะ เธอคนนี้นะเชื่อไหมไม่ต้องพึ่งการร้องเพลงกับเครื่องดนตรีเลย
อ่า
เพราะเธอสามารถร้องเองเป็นเสียงเครื่องดนตรีได้
เหรอโอ้โหร้องเป็นเสียงกีตาร์เบสดุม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 
อื ม ไปดู
เฝ้าตามหา แสนนานเท่าไร คำว่ารักข้างในหัวใจ หายไปไม่เคยได้เจอ
ผมรู้จักเขาแล้วก็เคยเห็นว่าเขามีพี่สาวด้วยแต่ทำไมอะครับพี่
อืม
ร้องดีทำเครื่องดนตรีได้แล้วทำไมไม่ไปเป็นนักร้องอะ
อืม โอ้โห นี่ อันนั้นน่ะเชยไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะ ใครจะเป็นนักร้องไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปหาค่ายเพลง
อ๋อ
นี่นะเขาอยู่บ้านนะอัดคลิปเขาก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองได้มี
เหรอ
เอ็ม วี เป็นของตัวเองได้
จริงปะเนี่ย
เออ
ครามน้ำตาเก่าๆกลับมา อีกครั้ง เหมือนมีอะไรแปลกไป
ศิลปินเดี๋ยวนี้นะไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอค่ายเพลงกันเสมอไป เพียงแค่อยู่บ้านนะมีความสามารถความรู้ของตัวเองก็แค่หยิบสื่อมีสื่ออยู่ในมือ
ครับ
อัดคลิปแล้วก็อัพโหลดเลย เดี๋ยวค่ายเพลงก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเองอย่างเงี้ยถือว่าเป็นศิลปินที่เป็นอินดี้ตัวจริง
ใช่
แล้วคนพวกนี้นะเขาก็จะมีกลุ่มแฟนเพลงของเขาที่จะตามมาฟังอยู่แล้วเชื่อไหม
เนาะ ใช่
อย่างเช่นงานนี้เลย BONANZA X Cheese Carousel นะคะที่เขามี line up ของศิลปินที่เรียกว่าเป็นอินดี้ตัวจริงแล้วก็มีกลุ่มแฟนเพลงของเขานะคะ
ครับ
ตามไปชมไปฟังกันที่งานจริงๆ เรียกได้ว่างานนี้นะ โอ้โห ถูกใจคออินดี้ตัวจริงเลยนะ มีแต่คออินดี้เข้าไปตามฟังกันเลยนะ
จริง
เออสุดยอด
ให้ฉันไปตายหรือหายไป ยังพอรับไว้ ยังพอเข้าใจความไม่รัก บอกกันก็เข้าใจ คงทนไว้ กับการจากลา เธอนั้นคงลืมไป ว่าใครห่วงใยเธอทุกอย่าง เป็นแค่ความเลือนลางที่เธอไม่เคยสนใจ
กลับมา up level ทุกเรื่องเทรนด์ได้ในรายการ Whappening
Whappening ทุกวันเสาร์ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทางช่องวัน
และเกาะติดทุกเรื่องอิน ๆ ได้ สอง ช่องทาง Follow at Whappening ที วี และ Facebook Fanpage Pepsi Thai เพราะเรารู้ก่อนตั้งแต่เกิด
เพราะเรารู้ก่อนตั้งแต่เกิด
What? Whappening.